ชั้นจอของ iPad Gen 9 เนี่ย มันจะเหมือนโดน layer ชั้นซ้อนลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับทุกคน บางคนนะครับ ตอนนี้กำลังตัดสินใจเลือกซื้อ iPad ใหม่อยู่นะครับ แต่ทีนี้มันมีประเด็นตรงที่การเลือกหน้าจอและการเลือก Apple Pencil นั่นเองนะครับ และหน้าจอในแต่ละรุ่นนั้นก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ รวมถึงการใช้ Apple Pencil นะครับ บางรุ่นใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 1 บางรุ่นใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 2 เดี๋ยวเราไปคลายข้อสงสัยกันทีเรื่องทีละประเด็นนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็น Apple Pencil เรื่องที่ 2 ก็จะเป็นการใช้ชั้นของหน้าจอในแต่ละแบบเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง รวมถึงสีของหน้าจอด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ Apple Pencil กันเลยนะครับ รุ่นที่1เนี่ยใช้วิธีการชาร์จแบบเสียบตูดชาร์จเข้าไปเป็นพอร์ต Lightning นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีปุ่ม double tap อะไรที่ตัว Apple Pencil แต่อย่างใดนะครับ อันนี้แปะชาร์จก็ไม่ได้นะครับ ต้องใช้สายชาร์จหรือเสียบตูดชาร์จเท่านั้นนะครับ ความยาวของรุ่นแรกเนี่ยอยู่ที่ 17.57 ความยาวของ Apple Pencil รุ่นที่ 2 จะอยู่ที่ 16.60 ความแตกต่างของรุ่นที่2เนี่ยจะสะดวกมากกว่า คือสามารถที่จะ double tap ได้วิธีการชาร์จของรุ่นที่2เนี่ยก็คือเอา Apple Pencil เนี่ยไปแตะอยู่ที่ข้างตัว iPad เท่านั้นเองนะครับ ก็จะทำการชาร์จ แต่มันมีข่าวไม่ดีเหมือนกันครับว่าอาจจะมีการไหม้เกิดขึ้น ซึ่งผมคิดว่าประเด็นน่าจะน้อยมากๆ 1 ในแสน 1 ในล้านเลยแหละนะครับ และประเด็นตรงนี้ผมไม่อยากให้เอามาคิดนะครับ เพราะว่า Apple Pencil รุ่นที่ 2 ก็ออกมาแล้วตั้งหลายรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงกันจนดีแล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็มีนะครับของตัว Apple Pencil เนี่ยนะครับ เวลาที่เราเขียนบนฟิล์มกระดาษเนี่ย มันจะทำให้หัวแม่เหล็กเนี่ยโผล่ออกมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญนั่นก็คือการลงน้ำหนักของ Apple Pencil รุ่นที่ 1 กับรุ่นที่ 2 นั้นต่างกันนะครับ Apple Pencil รุ่นที่ 2 เนี่ยทำได้ดีกว่า แต่ว่ามันจะทำได้ดีบน iPad Pro มากกว่านะสำหรับตัว iPad Air 4 รวมถึง iPad mini Gen ที่ 6 นะครับที่ออกมาเนี่ย อันนี้ผมมองว่าการตอบสนองแรงกดยังทำได้ไม่ดีเท่ากับ iPad Pro นะครับ โอเค เรื่องต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกันบ้างนะครับ iPad mini 6 ครับ ใช้หน้าจอ Liquid Retina Display ความสว่าง 500 nit ขอบเขต P3 หน้าจอ Two Tone ขนาดความกว้าง 8.3 นะครับ แล้วก็ สัดส่วนหน้าจออยู่ที่ 2,000 กว่า คูณประมาณ 1,488 นะครับ iPad Air 4 ครับ ใช้ Liquid Retina Display เช่นกัน ความสว่าง 500 nit นะครับ ขอบเขต P3 Two Tone นะครับ แล้วก็หน้าจอ 10.9 นิ้ว 1,640 คูณ 2,390 เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ ตัว iPad Gen ที่ 9 เนี่ยใช้ Retina Display นะครับ ความสว่างเท่ากันเลยคือ 500 nit นะครับ ใช้แบบ Two Tone หน้าจอลดลงมานิดนึงจาก iPad Air คือ 10.2 นะครับ แล้วก็ 1,620 คูณ 2,160 นั่นเองนะครับ และทุกคนคงสงสัยว่าทำไมผมเอาเรื่องหน้าจอขึ้นมาพูด เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีแยกนะครับว่า IPS LCD AMOLED เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอของ iPad Air 4 กันก่อนนะครับสำหรับ iPad Air 4 ครับ ตัวชั้นจอหน้าจอเนี่ยมันติดกับกระจก มันทำให้การที่เราเขียน Apple Pencil รุ่นที่2เนี่ยนะครับเขียนง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกระดาษฟิล์มกระจกเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ รวมถึงถ้าเป็น iPad mini 6 นะครับ หน้าจอก็จะเป็นชนิดเดียวกันกับตัว iPad Air 4 นะครับ นั่นก็คือหน้าจอเนี่ยมันก็จะติดกับกระจกทำให้เราเวลาเขียนลงน้ำหนัก หรือว่าการจดเลคเชอร์อันนี้ทำได้ดีเลยเพียงแต่หน้าจอมันอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับสำหรับ Apple Pencil เนี่ยจะมีผลกับการเลคเชอร์หรือว่าการวาดรูปการแรงเงาการลงน้ำหนักอันนี้เราจะเห็นได้ชัดมากกว่าพวก Apple Pencil รุ่นที่ 1 นะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับก็จะเป็น iPad Gen 9 นั่นเองนะครับหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าชั้นจอของ iPad Gen 9 เนี่ยมันจะเหมือนโดน layer ชั้นซ้อนลงไปอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งการแตะ Apple Pencil ลงไปเนี่ยมันทำให้เกิดการ delay หรือเกิดการหน่วงเวลาที่เราลากเส้นนะครับและถ้าถามผมว่าเห็นถึงความต่างในการเลคเชอร์ในการลากเส้นเยอะไหมคือถ้าเราไม่มานั่งแยกครับมันไม่เจอหรอกนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไปวาดรูปอันนี้พอจะเห็นความแตกต่างอยู่บ้างนะครับทีนี้ยิ่งถ้าเราทำงานผ่านพวกแอปพลิเคชัน Good Note อะไรพวกนี้นะครับก็จะทำงานได้ดีขึ้นสำหรับตัว iPad Gen 9 นะครับต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องหน้าจอกันบ้างเดี๋ยววันนี้มีตัวอย่างจอ burn ให้ดูกันด้วยนะครับว่าทำไมจอถึง burn แล้ว burn กับจอแบบไหนนะครับแล้วก็พวก Always on Display เนี่ยจะทำให้หน้าจอ burn ไหมนะครับสำหรับหน้าจอแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องหน้าจอกันต่อเลยนะครับไปเริ่มกันที่หน้าจอ LCD IPS กันก่อนนะครับตัวนี้มันจะใช้การส่งสัญญาณ 2 ตัวต่อ 1 เม็ดพิกเซลนะครับทำให้ฉายแสงหรือความสว่างดันออกมา ซึ่งแสงมันจะกระจายนะครับคือ noise มันก็จะเยอะขึ้นนะครับแต่ข้อดีของจอ IPS อะครับหน้าจอสีมันจะค่อนข้างตรง ประหยัดพลังงานได้มากกว่านะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเกิดมีหน้าจอแบบว่า always on display เข้ามาเนี่ยมันจะไม่ประหยัดพลังงานเลยนะครับเพราะว่าแสงเนี่ยมันถูกฉายออกขึ้นทั้งหมดทั้งจอเลยนะครับแต่ข้อเสียของเขาก็คือจอมันไม่ดำสนิทครับแล้วก็เปลืองพลังงานมากเลยสำหรับจอ IPS LCD นะครับเดี๋ยวเราไปเจาะกันที่หน้าจอของ AMOLED หรือ OLED กันนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับตัว 1 ตัวส่งสัญญาณเนี่ยมันใช้การส่งสัญญาณคือมันมีแสงอยู่ในตัวของมันเองนะครับมันทำให้การกระจายแสงหรือการเก็บ noise เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็เฉดสีเนี่ยมันทำได้สดใสกว่านะครับเนื่องจากแสงมันไม่กระจายนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยสู้แสงได้ดีด้วยนะครับแล้วถ้าเป็นรุ่นที่สแกนลายนิ้วมือก็สแกนลายนิ้วมือติดง่ายกว่านะครับมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับข้อเสียนั่นก็คือหน้าจอเนี่ยมัน burn ง่ายกว่าจอ IPS นะครับสีสดเกินจริงนะครับแล้วก็หน้าจอแพงกว่านั่นเองนะครับและที่สำคัญครับหน้าจอมัน burn ง่ายครับเนื่องจากมันเป็นการส่งแสงเฉพาะที่เฉพาะจุดนะครับก็เล่าเพื่อเป็นความรู้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องหน้าจอและเดี๋ยวเราย้อนกลับมาที่การเลือกตัว iPad แล้วก็ Apple Pencil แล้วกันนะครับต้องถามกันว่าเราซีเรียสเรื่องการลงน้ำหนักการแรงเงาลายเส้นขนาดนั้นหรือเปล่านะครับถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเหล่านี้นะครับ iPad ตัวไหนนะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าถามผมนะครับความคิดเห็นส่วนตัว iPad Air 4 กับ Apple Pencil รุ่นที่ 2 เนี่ยดูจะเป็นการตอบโจทย์ที่ตรงมากที่สุดในทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ